ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้มาพบกับลุงพร Channel นะครับ อ๋อวันนี้ ลุงพรจะพาไปแคมปิ้งในสวนนะครับวันนี้ก็คือจะไปแคมปิ้ง ปิกนิคเคาท์ดาวน์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับเราก็ได้เตรียมเสบียงมาเป็นบางส่วนแล้วครับบางส่วนเราก็เอาไปไว้ในรถแล้วนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราก็ จะเตรียมตัวเดินทางไปกันนะครับว่ามาดูกันว่าวันนี้เราจะไป ทำกิจกรรมอะไรบ้างนะครับหรือไปทำอาหารทานไป ตั้งแคมป์ นอนในสวนกันนะครับวันนี้มันจะหนาวหรือไม่หนาวหรือไงก็เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับผมว่า มันจะเป็นยังไงนะครับผมก็ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ติดตามชมกันนะครับท่านผู้ชมว่ามันจะเป็นยังไง วันนี้เราก็ มาแคมปิ้งปิกนิก ในสวนของเรานะครับผมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เคาท์ดาวน์นะครับวันนี้วันนี้เราจะเคาท์ดาวน์ในสวนนะครับวันนี้ก็อาหารเรามีหลากหลายนะครับนี่ก็จะเป็นกุ้งนะครับ นี่ก็จะเป็นหมู นู่นก็หมูย่างนะครับแล้วเดี๋ยวยังมีไก่ย่างอีกนะครับผมวันนี้เราก็จะมาแคมปิ้งกันในสวนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะจุดไฟนะครับที่ตะเกียงครับแล้วก็เดี๋ยวตรงนู้นของเราก็จะมี อ่าอะไรนะ ไอจุด
กองไฟ
เดี๋ยวขอเวลาเตรียมตัวทำอาหารสักแป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้นี่นะครับ ก็เริ่ม มืดแล้วนะครับแสงสวยมากแล้วครับผมท่านผู้ชม นี่นะครับ เดี๋ยวคืนนี้เราก็จะดูดาวนะครับนี่นะครับดาวเริ่มมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวก็จะมีดวงจันทร์นะครับผม ตอนนี้แสงกำลังเริ่มหายนะครับโอ้สวยงามมากท่านผู้ชม นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะ จุดตะเกียงนะครับวันนี้นี่นะครับเราก็จะจุดตะเกียงแล้วนะครับ นี่ นี่นะครับ นี่ สวยงามสวยงาม นี่นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นสวนครัวของเรา ก็ เดี๋ยวพร้อมที่จะจัด เคาท์ดาวน์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับผม เราก็จะจุดคบเพลิงของเรานะครับ นี่นะครับ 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 นี่ก็เป็นหมูย่างเราก็ เริ่ม เหลืองแล้วนะครับเริ่มจะสุกแล้ว ก็นี่นะครับโอ้โห จัดแต่ เช้าเลยนะครับ <laughs> ต้องหันหลังหันหลังนี่แล้วก็มีไฟด้วยนะครับผม นี่ มีไฟแสงสีด้วย ก็นี่ก็เป็นอาหารครับก็เพิ่งจะ เริ่มนะครับท่านผู้ชมก็เดี๋ยว ก็จะเริ่มจัดกันไปเรื่อยๆนะครับผมตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรมากมายก็เดี๋ยวก็จะเริ่มเข้ามาเรื่อยๆนะครับก็อาหารก็กำลังมีย่างมีอบกันอยู่นะครับ อ่านี่นะครับ เราเดี๋ยว นี่เราก็จะมีนี่นะครับ คบไฟของเราเดี๋ยวเราก็จะจุดนะครับ แล้วเราก็จะมีเผาข้าวหลามด้วยนะครับผมวันนี้นี่เราก็มีคบเพลิงด้วยนะครับ
อากาศเริ่มเย็น เรามาจุดไฟคลายหนาวกันดีกว่า
จุดคบเพลิงเหรอ
<laughs>
เดี๋ยวเราต้องมาลำรอบกองไฟด้วยนะโก ลำเป็นเปล่าเราอะ
น้องไม่
ลำลำลำมาสิมารำกับพี่ นี่จุดแล้วนะครับ อ้าวจุดไม่ติดอีกไม่เป็นไรนี่ แรงไป อะไร นี่โกวิดาจุดแล้วนะ
ไฟมัน โอเคทำไมไฟมันเป็นสีฟ้าเนี่ย
ไหนอะ
ก็ตรงนั้นไฟมันเป็นสีฟ้าเนี่ย
ก็มันอยากเป็นสีฟ้าไง แหมโกวิดาต้องมา นั่งผิงไฟนะเนี่ย นี่ วันนี้เราจะ จุดไฟข้ามปีครับนะครับ
ไฟไม่สว่างเลย
ไหนอะ ไฟไหนไม่สว่าง
ไฟนี่ไม่สว่าง
เอ้าก็เดี๋ยวมันก็ค่อยสว่างไง จะให้มันสว่างทีเดียวได้ไงอะ ก็มันยังเพิ่งจุด
ขอหน่อย
ระวังมดที่ไม้ ระวังมดที่ไม้
เดี๋ยวมันบาดมือน่ะมันคมนะ อันนี้มันบาดมือนะบอกเขาก่อน นี่ ไก่อบเตาถ่านนะครับ yes โอ้โหใช้ได้แล้วครับ หอม สุดยอด โอ้ยร้อนร้อน อืม เราก็เอาออกเลยนะครับนี่ครับ ออกจากขวดจากขวดออกได้ไหมได้แล้ว อืม ว้าวสุกแล้วไปไปชิมกันว่าจะอร่อยแค่ไหน อ่ะเดี๋ยวเราลองเทสดูนะครับ อืมไหนไหนไหนน้ำจิ้มมา ว้าวว้าว นี่ ยอด นี่กระบอกข้าวหลามของเรานะครับ ก็กรอกเข้าไปเลยนะครับผมนี่ โอ้โหต้องใช้เวลากรอกนานเลยเนี่ย นี่นะครับ ใส่เข้าไป
ใส่โดยแบบไม่ต้องเคาะนะคะ เดี๋ยวว่าข้าวมันจะได้เวลามันเผาเสร็จแล้วมันจะ
นี่เดี๋ยวมันจะได้ไม่เยอะ
ใช่
เวลานั้นมันจะได้ออกมาข้างนอกไม่ได้ยาวๆอีกหน่อยไง โอ้ดูถั่วดำของเราดิเยอะมากเลย
เพราะฉะนั้นไม่ต้องเคาะ
ก็ไม่ได้ขอ ก็แค่ไหลลงไปเฉยๆนะ
แล้วเราจะรู้ได้ไงมันจะเต็มหรือยัง
ก็เดี๋ยวมองดูเลย นี่ อันนี้ครับท่านผู้ชม
โอ้ยยาวมาก
วันนี้เรา มีหลายเมนูมากนะครับท่านผู้ชมขณะนี้ก็ประมาณสัก ทุ่มสองทุ่มไปได้แล้วนะครับผมเรายังไม่ได้กินอะไรกันเลยนะครับ
เราจะทำกับข้าวข้ามปี
อืม
ทำไปกินไปได้ไหม
ทำทุกอย่างเลย แต่ว่ายังไม่เสร็จสักอย่างเลยครับ เดี๋ยวเราก็มากินกันทีเดียวเลยนะครับผม โอเคอ่ะเดี๋ยวดูกันไปยาวๆครับ ต่อไปเราก็ เป็นเมนูปลานะครับเราก็จะปลา ย่างเกลืออีกนะครับนี่ใส่เกลือลงไปนะครับ ปลาเผาเกลือนะครับไม่ใช่ปลาย่างเกลือ เดี๋ยวเราก็ใส่แป้งลงไปนะครับ ใช้แป้งสาลีนะครับผม นี่ ใส่เข้าไป ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับผม นี่ก็เป็นปลานะครับ แล้วก็เอาปลาเข้านี่เลยย้อนเกล็ดขึ้นมาเลยนะครับ นี่ กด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 ไปนะครับ ย้อนเกล็ดขึ้นมาเลยนะครับนี่
ทาแป้งเหรอคะ
ทาแป้ง แป้งผสมเกลือ แล้วก็ทาย้อนเกล็ดเข้าไปเหมือนเดิมเลยครับนี่ อ้าวลืมอีกอย่างแล้วครับตะไคร้ อืมทำไมเราเป็นคนขี้ลืมอย่างวะวันนี้
อายุเท่าไหร่ ปีใหม่อายุมันก็เริ่มมากขึ้น
อืม อืมเว้ย มันเป็นอะไรวะวันนี้ สองรอบสามรอบแล้วเนี่ยจะได้หน้าลืมหลังไปหมด อ่ะทุบหน่อยทุบหน่อย ง่ายๆ ครัวบ้านสวนก็อย่างนี้แหละครับ ใบมะกรูดไปไหนหมด นี่ ตรงไหนวะยัดเข้าไป นี่ ใบมะกรูดยัดเข้าไปเพิ่มความหอมนะครับนี่ ใบมะกรูดกับตะไคร้นะครับนี่ ใส่ไปเลยนี่ ยัดเข้าไป โอเคเดี๋ยวเราทำให้เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวต่อไป
ไม่ไม่เคยเคยคิดว่าทำไมที่เขาเผากันปลาถึงตัวใหญ่ตัวใหญ่ดูแล้วตัวใหญ่เพราะเขาใส่อันนี้ใช่ไหม
ใช่แล้ว
<laughs> เพราะมันดูตัวใหญ่มาก
นี่ นี่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็เอาไปย่างเลย นี่ ย่างไฟเบาๆไปก่อน นี่นะครับ ปลาบวบๆ นี่ โอเค ไก่ของเราก็สุกแล้วอันนี้ก็ สุกแล้วก็สีดำหน่อยนะครับทานได้นี่นะครับไก่ เดี๋ยวเราไปกินขาใหญ่ๆเลยครับนี่ โอ้โหดูหนัง ไม่ โอ้นี่เลยนะครับ อือหือ สุดยอด อืม นุ่มเนื้อนุ่มอร่อยหอม อืม อืม รส ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับเรางด เรื่องเครื่องดื่มมึนเมานะครับวันนี้ ก็ ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพนะครับ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีนะครับผมนี่สีจะดำนิดนึงนะครับท่านผู้ชมแต่ใช้ได้ครับ อืม มันแห้งไปนิดนึง นี่ กระดูกอ่อนๆเลย นี่นะครับ สุกแล้ว นี่นี่ กรอบครับกระดูกอ่อนอร่อย เออมีข้าวหลามนะครับคืนนี้ก็ กินกันไปยาวครับผม คลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผม อ่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เคาท์ดาวน์วันนี้ก็ ปีใหม่นี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน มีความสุขความเจริญนะครับผมกินได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีนะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ